สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 7 เมษายน พศ 2564 นะคะ 7 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้หนูมาพร้อม 21 แรงม้า สภาพสวยๆเลย พี่ๆถูกใจกันแน่นอนเนาะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา 21 แรงม้า ตัวเล็กๆไว้ใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สภาพดูดีมากๆนะคะ สภาพดูดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวหนูจะพาชมรอบคันนะคะก็สำหรับตัวนี้ 21 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ จดทะเบียนปีพศ 2558 ค่ะ ปี 58 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน หน้าไมล์ของคันนี้ก็อยู่ที่ 430 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกทีเนาะ ในส่วนของคันนี้ไม่ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแกณจุดใดๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ สภาพเดิมๆเลย แล้วก็เครื่องไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแกะอย่างแน่นอนนะคะ การันตีเลยรับประกันเลยล้อยางทั้ง4เส้นยังเป็นล้อยางเดิมๆคู่ตัวนะคะ แล้วก็สีสันก็เป็นสีสันเดิมๆนะคะ มีการเก็บสีด้านหลังเล็กน้อยนะคะ มีการเก็บสีด้านท้ายเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ที่เหลือก็เดิมๆเลยนะ อันนี้พาซูมเบาะหลังคานะคะสำหรับตัวนี้ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลย ถ้ามาก็ตรงปกแน่นอนนะคะ ถ้ามาชมของจริงหน้าร้านเนาะ คลิปนี้เราก็ไม่ได้ผ่านการ ใส่สีแต่งฟิลเตอร์แต่อย่างใดนะคะ เราใช้กล้องสดๆเลยนะคะ หน้าไมล์อยู่ที่ 400 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวไปชมหน้าไมล์กันอีกทีนะคะล้อยางเดิมๆทั้ง4เส้นนะคะ ก็ให้ชมเนาะหน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 437 ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ 437 ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์หน้าข้างหลังหนูเกาะให้เป็น1,300นะคะ เป็น1,300ของใหม่เลยนะ ยี่ห้อชูสินนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันอีกที แล้วก็มีโครงกันอ้อยมาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้มีโครงกันอ้อยมาด้วยเนาะ ล้อยางกระทะล้อนะคะ อันนี้พาชมเนาะล้อยางสภาพยังดีอยู่เลยนะ สภาพดีสภาพสวยเพราะว่าไปใช้งานกันเลยนะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆแน่นอนนะ ระบบการทำงานด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PTO หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงหายห่วงเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะในส่วนของผานนะคะเป็นผาน 3x18 ค่ะ ยี่ห้อ CS นะคะ เป็นยี่ห้อของชูสินเนาะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ การันตีเลยนะ คุณภาพเขาดีมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ทางร้านเราจำหน่ายแบรนด์นี้ด้วยนะคะ มีแบรนด์นี้จำหน่ายมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งทีนะคะ จะมีอุปกรณ์ของชูสินนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันได้นะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ชมเนาะมีอุปกรณ์หลากหลายเลย อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นผาน3คูณ18นะคะ ให้เป็นของใหม่เลย ให้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะได้อุปกรณ์อื่นนะคะ อยากจะได้เป็นถังตัดหญ้าหรือว่าโรตารี่นะคะ ทางร้านเรามีจำหน่ายด้วยเนาะ ลองทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันได้เลย ก็ในส่วนของเซตนี้นะคะ เซตตามรูปนี้เลย ราคาอยู่ที่ 230,000 บาทค่ะ 230,000 บาท พร้อมส่งฟรีด้วยนะ พร้อมส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลย พี่ๆอยู่จังหวัดไหนส่วนไหนทางร้านเราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้เลยค่ะ 0875734727 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดนะคะ ตลาดสดเลย ตลาดสดท่ามะเขือ อำเภอคลองโขงจังหวัดกำแพงเพชร ถ้ามาไม่ถูกก็ตั้ง GPS มาเลยว่าตลาดท่ามะเขือ หรือว่าอยากจะได้ location ที่แบบแน่ๆชัดๆเลยมาถึงร้านเลยก็สามารถที่จะ add ไลน์กันมาได้เนาะอยากได้ location อยากได้รูปอยากได้คลิปอะไรต่างๆ เพิ่มเติมอยากต่อรองราคาพูดคุยนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็เปิดให้ทำการทุกวันนะคะ ทางร้านเราเปิดทำการทุกวันนะ มาทดลองขับกันได้ทุกวันเลย ร้านเปิด 365 วันเลยนะคะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ด้านขวานี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้านขวานี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเพจของทางร้าน Facebook ของทางร้านเนาะมีสินค้ามากมายลองเข้าไปเลือกชมกันได้ แล้วก็มีรีวิวจาก การขนส่งด้วยเนาะมีรีวิวการขนส่งว่าแบบเราส่งไปไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างประมาณนี้นะคะ ก็พี่ๆก็เข้าไปดูกันได้นะคะ จะได้สร้างความมั่นใจให้พี่ๆยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มากดถูกใจกันให้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย แล้วหวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ